อืม ขัดอีกแล้วครับอยู่โอ้ย เสียดาย โอ้ยนู่โอ้เกียงกันทำงานอีกแล้วครับอุ้ย นี่ โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยนี่อะไรครับตัวนี้ ฮาจิครับฮาจิ นี่ นายชัยอยู่ไหนเนี่ยนายชัยมาแล้ว กันแล้วครับ วัดอยู่ครับอยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่นี่ ไซส์สวยอีกแล้วครับ นี่ครับฮาจิสีดำ เต็มปาก นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ฮะจิสีดำ ขอบคุณมากครับ